ขอร้องเพลงนี้ด้วยการร้องสดๆไม่มีเนื้อ ถวายแต่องค์หลวงพ่ออันเป็นที่เคารพของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ สวัสดีไปยังน้องพี่ชาวเมืองจันทบุรี ขอบอกบุญแฟนๆที่รัก ต้องขอขอบคุณจะขอบอกบุญว่ากันสักที
เจริญสุข ทุกทุกท่าน มาฟังตำนานอันเลิศรู้ชีวประวัติ ท่านพระครูธรรมสรคุณผู้รู้ผู้เบิกบาน
นักแสวงบุญต่างมา นมัสการ รอยพระบาทเขาคิชฌกูฏได้
สีไพรไทยแท้ จะได้ให้รู้เขาคิชฌกูฏเลิศรู้พุทธังสถานนอกจากรอยพระบาทเป็นตำนานยังมีหลายสถานน่าสนใจ
นุจรีศรีราชา มาร้องแหล เพื่อเผยแผ่ผลงานท่านพ่อเขียน ด้วยคุณงามความดีท่านภาคเพียร ท่านพ่อเขียนเทพเจ้า แห่งจันทบุรี
ธาธรรมาสังฆาญาติโยมไหลมาต่างศรัทธาท่านพ่อเขียน ญาติธรรมทั่วทิศวนเวียนมากราบท่านพ่อเขียนขอให้มีโชคชัย รับแจกสิ่งเป็นมงคลขยันเลิศล้นธรรมาค้าขาย
ก็เมื่อปี2513มีชายห้ามทำไม่เข้าท่าขึ้นเขาคิชฌกูฏโดยไม่ศรัทธาเยอยันกล่าวหา ว่าหินอะไร
ถ้าหลวงพ่อท่านรู้คงเสียใจ ที่ลูกไทยล้านไทยไกลศีลธรรมโครงการนำวัดเข้าสู่ซึ่งหมู่บ้านสร้างวิมานพูนผล ชนรุ่นหลัง
บุญ บุญ บุญทำแล้วสุขใจ กรรม กรรม กรรมจะทำทำไม
มาร่วมใจกันสร้างสรรค์กุศล วอนไหว้ทุกคนตามแต่ศรัทธา มากน้อยได้บุญเกื้อกูลนำพา จงตั้งใจมาปิดทองพระประธานธูปเทียนดอกไม้นำไปกราบท่านจิตใจเบิกบานเพราะกุศลผล บุญ